ปื๊ดสวัสดีครับพี่น้อง
ก็เลยสิว่าข่อยใส่ชุดนี้
เอ้ยก็สวยแต่หอยสวย มันสวยมันดูแบบ มันมันใส่แล้วมันดูแบบ อ่า มีออร่ามีคล้ายๆแบบว่าสวยอ่ะมันเป็นงานผู้ดีนะมันต้องเออพี่น้องสวยบอพี่น้องสวยบอมันมันมันปีน
เจอเลยค่ะงานเลี้ยง
มึงไงมึงไง ปื๊ดขอบคุณชุดจากพี่เอราวัณนะคะ
ใส่ได้หนึ่งชุดค่ะ แล้วถามอยู่ว่าชุด
บอ
กับแม่แจ็คใส่ได้ไหมแล้วมาคอมเมนต์อยู่ในไลฟ์สด
บ่ได้ใส่ได้ชุดเดียวค่ะใส่ได้หลายชุดคันสิใส่สิเอาไว้ใส่นั่น มันมีแต่ชุดน้อยๆแบบนี้แหละพี่น้องชุดที่หอยใส่แต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันจะใส่ใน อ่า
เรื่องในอก
เนื่องในโอกาสไหนงานอะไรคันใส่ขึ้นเวทีมันก็ใส่บ่ได้คันบ่แม่นตลกนี่คันนางเอกสิใส่จังซี่แต่คือพอสมัยเสียงอีสานใส่ได้เลยใส่ได้นะจ๊ะ <laughs> เขาเรียกว่าชุดราตรีผ้าชีฟอง สวยมากเลย ทุกคนต้องต้องเอาไว้ใส่ในงานแบบ อ่าคล้ายๆแบบว่างานไอ
งานเลี้ยง
เอองานเลี้ยงหรือว่างานสังสรรค์ปาร์ตี้วันเกิด birthday อย่างเออไปใส่ไปได้เด้เพื่อเราเข้าไปทานข้าวที่
บ่มีไผแต่งงานอีกติ
เออ เนาะชุดแต่งงานไปเบิ่งชุด อ่าสอแต่งงานเนี่ยสมมุติว่าคันมาทันงานสอกับบอดเนาะเฮ้ยถ้ามีคนแต่งงานอีกนี่ได้ใส่ นี่ไงเผื่อบีวายแต่งงานเราก็จะได้ใส่ไปร่วม เจมส์บอลยาหยีไง
<laughs> เปล่าแต่งเด้อค่ะสิใส่ชุดนี้ไปร่วมงาน
เออ เออ สวยสวยอยู่หอยงามงามอีหลี พี่น้องว่างามบ่สวยเด้ชุด ชุดเขาเรียกแบบว่าชุดราตรีแล้วผ้าลูกไม้น่ะมันมันแพงแต่นี่หอยมึงเสียบ่ถ้าซื้อไม่ต่ำกว่าสามสี่พันนี่นี่ ชุดอันผ้าไหมอันผ้าลูกไม้ชีฟองนี่ มันแพงตรงลูกไม้นี่ ลูกไม้ที่มันปักอันนี้คันบ่มีผู้เอานี่กูสามารถเลาะลูกไม้นี่ไปใส่น้ำสุดกูได้เลยนะจ๊ะนี่ กูใส่ได้นี่งามเลยนะจ๊ะนี่ กูใส่บ่ได้ซื่อๆอืมกูใส่บ่ได้ซื่อๆถ้าเฮ็ดผมขึ้นดีๆเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าเลยปล่อยผมลองปล่อยผมดูลองปล่อยผมมันกุยๆออกมามึงดูพุ่นน่ะเออ
ไปใส่สูงๆมันก็ย้อยอยู่สิ หัวบ่ทันได้สายอยู่
นั่นหวานโอ้สวยสวยสวยอ่ะโอ้ยกูน่าสิใส่ได้วะ
โอ้ยเจ้าก็เอาเสียงมาห้อยอีกทีล่ะ
กู กูใส่ได้สองชุดเพิ่นเอามานั่นกูใส่ได้สองชุดกับชุดหนึ่งกูใส่บ่ได้ดอกมันเป็นกางเกงกูว่ามันงามกูเลยเก็บไว้เอาว่ามันมีชุดเดียวได้หอยมึงไปเลือกเบิ่งอยู่หั่นกูว่ามันต้องใส่ได้อีกอยู่ เอามันมันใส่ไม่ได้ก็คือเก็บไว้ เก็บไว้นี่มันก็เผื่ออย่างนี้น่ะมันมันใส่สบายฮะไปใส่งานนั้นงานนี้มีงานกินเลี้ยงหรือว่างานนั่นนู่นนี่เออจังหากูพามึงไปรับเชิญงานแต่งงานเฮ็ดจังไหนเฮาขึ้นไปร้องเพลงก็ใส่ชุดแบบนี้ขึ้นมันก็ไม่น่าเกลียดไง มันสามารถใส่ได้ชุดแบบเนี้ย สวยเปิดแต่ว่าคันเป็นสีขาวนี่มันเป็นเจ้าสาวเลยได้นี่ เจ้าสาวครึ่งวัน บ่ทันได้ปานอาดให้
เป็นเจ้าสาวจังใดบ่มีเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวไปสายเรือไว้แต่รองเท้าเปล่า สวยๆพี่น้องสวยอีดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เอราวัณนะคะถ้าจะส่งมาอีกรอบหน้าขอไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาอกสี่สองสี่สี่ค่ะแจ็คกี้เขาจะใส่ได้ อันนี้อย่างมิตรตัวน้อยๆมิตรหมดจนจะใส่ได้ ก็ไม่ใช่ตวงไม่ตวงได้ไปสี่สุดห้าสุด
อย่าตกใจเลยนะคะเคี้ยวอึมลืมอยู่มือ
อืม แล้วเป็นสร้างแล้วก็แยะออกได้เนาะสวยสวยสวยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ